เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Not NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนไข้ในโรงพยาบาล ถูกหมอโรคจิตแอบขโมยอวัยวะ วันนี้แอนเดียสกับเพื่อนสนิท ตัดสินใจเดินทางมาที่โรงพยาบาลเถื่อนแห่งนี้ ก็เพื่อหาเบาะแสข่าวลือที่ว่าคนไข้ที่มารักษาตัวที่นี่ส่วนใหญ่ หายตัวไปเพราะถูกหมอโรคจิต แอบผ่าตัดขโมยอวัยวะคนไข้ แอนเดียสและเพื่อนสนิทพอได้ฟังแบบนั้น พวกเขาเลยจะแอบบุกเข้าไปในโรงพยาบาลแห่งนี้ เพื่อตามหาหมอโรคจิตคนนั้นกัน ระหว่างที่รอดูลาดเลาว่ามียามเฝ้าอยู่ตามจุดต่างๆ หรือไม่ แอนเดียสก็ตัดสินใจจะใช้โดรนบินสำรวจดูรอบๆ เพื่อตอนพวกเขาแอบเข้าไปจะได้ไม่หลงทาง จังหวะนั้นเองหมอโรคจิตที่พวกเขาตามหาก็เดินผ่านมาพอดี และดูเหมือนว่าเขากำลังเดินเข้าไปในโรงพยาบาล ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบแอบสะกดรอยตามหมอโรคจิตคนนั้นเข้าไปข้างในโรงพยาบาลทันที แต่ระหว่างทางหมอโรคจิตก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนแอบสะกดรอยตามเข้ามา เขาเลยลองเดินวนกลับมาดู แต่โชคดีที่แอนเดียสกับเพื่อนสนิทไหวตัวทัน เลยเข้าไปหลบข้างในห้องได้ทัน แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันอันตรายเกินไป ที่พวกเขาจะแอบสะกดรอยตามต่อ เขาเลยเปลี่ยนมาใช้โดรนแอบสะกดรอยตามหมอโรคจิตไปแทน แต่จังหวะที่พวกเขาใช้โดรนบินสำรวจตามห้องต่างๆ ในโรงพยาบาล แอนเดียสก็สังเกตเห็นว่าข้างในห้องเก็บยา มียาแปลกๆที่ไม่ควรจะอยู่ในโรงพยาบาลด้วย พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็พยายามบังคับโดรนบินไปสำรวจห้องอื่นๆต่อ เพื่อหาเบาะแสเพิ่ม แต่พอบินโดรนไปตรงทางเดิน ทั้งหมดก็เห็นหมอโรคจิตกำลังสวมชุดกาว และเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เหมือนเขากำลังจะทำการผ่าตัด แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รีบบินโดรนตามไปดูทันที ก็เห็นว่าตอนนี้หมอโรคจิตกำลังเข็นคนไข้เข้าไปในห้องผ่าตัด แถมระหว่างทางหมอโรคจิตยังเผลอหัวเราะสะใจอีกด้วย พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก แต่ก็งงว่าทำไมโรงพยาบาลแห่งนี้ถึงไม่มีพยาบาลเดินเพ่นพ่านเลย มันผิดปกติเกินไป พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็พยายามคิดหาวิธีที่จะช่วยคนไข้คนนั้น เพราะกลัวว่าคนไข้คนนั้นจะถูกหมอโรคจิตจับผ่าตัดขโมยอวัยวะ ระหว่างที่กำลังคิดหาทางช่วย แอนเดียสก็บังเอิญบินโดรนไปเจอชุดคนไข้กับชุดพยาบาล แขวนอยู่แถวๆนั้นพอดี แถมมีรถเข็นคนไข้จอดอยู่ข้างๆกันด้วย ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็วางแผนว่าจะปลอมตัวเป็นคนไข้กับพยาบาล เพื่อจะถ่วงเวลาไม่ให้หมอโรคจิตผ่าตัดอวัยวะของคนไข้ออกไปได้ ซึ่งพวกเขาก็ปลอมตัวเป็นคนไข้กับพยาบาล เหมือนจนหมอโรคจิตจับพิรุธไม่ได้ ส่วนแอนเดียสก็พยายามแกล้งป่วย บอกว่าเจ็บขาเจ็บแขนเพื่อความสมจริง ส่วนหมอโรคจิตก็เชื่อจริงๆ เลยจะเข็นพวกเขาเข้าไปข้างในห้องผ่าตัด ส่วนแอนเดียสพอได้ยินว่าเขาจะต้องเข้าไปในห้องผ่าตัดกับหมอโรคจิตสองคนก็น่าเสีย พยายามส่งซิกให้เพื่อนสนิทว่าเขาอยากเข้าห้องน้ำก่อน ในห้องน้ำแอนเดียสก็รีบเตรียมเพื่อนสนิททันทีว่าให้บอกหมอโรคจิตว่าพวกเขาเป็นพยาบาลประจำตัวที่ต้องตัวติดกับเขาตลอด แถมแอนเดียสยังกระซิบเพื่อนสนิทอีกว่า ห้ามปล่อยให้เขาอยู่กับหมอโรคจิตสองต่อสองเด็ดขาด เพื่อนสนิทได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลง ทั้งหมดเลยเริ่มแผนแกล้งปลอมตัวกันต่อ เพื่อหวังจะช่วยคนไข้คนนั้นออกมาให้ได้ ซึ่งก่อนที่หมอโรคจิตจะพาแอนเดียสเข้าไปในห้องผ่าตัด เขาก็ได้ขอถ่ายรูปแขนกับขาของแอนเดียสและพอหมอโรคจิตเช็คดูรูปแขนขาของแอนเดียสเขาก็พูดขึ้นมาว่า perfect แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็พยายามถามหมอโรคจิตว่าทำไมถึงบอกว่า perfect หมอโรคจิตก็พยายามแก้ตัวว่าแขนขาของแอนเดียสพอดีกับเตียงที่อยู่ข้างในห้องผ่าตัดมากๆ เขาจะได้นอนสบายๆ พูดจบหมอโรคจิตก็ถามแอนเดียสว่างั้นพวกเราสองคนเข้าไปในห้องผ่าตัดกันเลยไหม เพื่อนสนิทพอได้ยินแบบนั้นก็พยายามพูดขัดว่า พวกเขาเป็นพยาบาลประจำตัวของแอนเดียสต้องคอยดูแลและติดตัวกับแอนเดียสตลอดเวลา หมอโรคจิตพอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสงสัย เลยขอดูแผนการรักษาของแอนเดียสหนึ่งในเพื่อนสนิทพอได้ยินแบบนั้นก็แกล้งวิ่งไปหาแผนการรักษาของแอนเดียสทันที เพื่อไม่ให้หมอโรคจิตสงสัย ส่วนเพื่อนสนิทอีกคนก็เข็นแอนเดียสเข้าไปในห้องผ่าตัดกับหมอโรคจิต ข้างในห้องผ่าตัดพอแอนเดียสเห็นว่าคนไข้ที่พวกเขาตั้งใจจะเข้ามาช่วยเป็นหุ่นจำลอง เขาก็ตกใจมากร้องโวยวาย หมอโรคจิตพอเห็นแบบนั้นก็รีบบอกว่านี่เป็นหุ่นจำลองทดลองการผ่าตัดเฉยๆ แต่หมอโรคจิตก็ทำเหมือนว่าหุ่นจำลองเป็นคนไข้จริงๆ เพราะเขาพูดกับหุ่นว่าให้นอนรอเขาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะรีบกลับมา ผู้เขาเห็นแบบนั้นก็ขนลุกมาก มั่นใจแล้วว่าหมอคนนี้ต้องเป็นหมอโรคจิตแน่ๆ และที่น่าแปลกคือ พวกเขาสังเกตเห็นว่าที่ป้ายชื่อของหมอมีคราบเลือดเปื้อนอยู่ แต่อยู่ๆหมอก็สั่งให้แอนเดียสเปลี่ยนมานอนบนเตียง ส่วนแอนเดียสก็ไม่กล้าขัด ได้แต่ทำตามที่หมอโรคจิตสั่ง ต่อมาหมอโรคจิตก็พยายามถามอาการของแอนเดียสว่าเขาสามารถขยับแขนขาที่ปวดได้ไหม เพื่อนสนิทได้ยินแบบนั้นก็แกล้งบอกว่าเขาไม่สามารถขยับตัวได้เลย ส่วนหมอโรคจิตพอได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก รีบหันไปบอกเพื่อนสนิทว่าในห้องผ่าตัดห้องนี้มันเล็กมาก เขาอยากให้เพื่อนสนิทช่วยเอารถเข็นออกไปข้างนอกให้หน่อยได้ไหม อีกสักพักค่อยเข็นกลับเข้ามา แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบส่ายหัวส่งซิกให้เพื่อนสนิทพูดปฏิเสธ ซึ่งเพื่อนสนิทก็พยายามปฏิเสธว่าเขาต้องตัวติดกับแอนเดียสตลอดเวลา แต่หมอโรคจิตก็อ้างว่าแค่เขาช่วยเข็นรถเข็นออกไปเก็บข้างนอกแค่แป๊บเดียว ส่วนแอนเดียสก็นอนรอเขาอยู่ตรงนี้แหละ ขยับตัวไปไหนไม่ได้หรอก ซึ่งหมอโรคจิตก็พยายามหาเรื่อง เพื่อให้เพื่อนสนิทออกไปจากห้องผ่าตัดให้ได้ จนเพื่อนสนิทต้องยอมออกไป เพราะกลัวว่าหมอโรคจิตจะสงสัย ซึ่งพอเพื่อนสนิทออกไปจากห้องผ่าตัดแล้ว หมอโรคจิตก็รีบเดินไปล็อกประตู และเตรียมอุปกรณ์เตรียมทำการผ่าตัด แต่อยู่ๆหนึ่งในเพื่อนสนิทก็เดินเข้ามาขัดจังหวะ พร้อมถือแผนการรักษาเข้ามาให้หมอโรคจิตดู ซึ่งพอหมอโรคจิตดูเสร็จก็รีบตะโกนไล่ให้เพื่อนสนิทออกไปทันที ส่วนเพื่อนสนิทพอโดนหมอโรคจิตตะคอกใส่ เลยทิ้งแอนเดียสให้อยู่กับหมอในห้องสองคน ระหว่างที่เพื่อนสนิทกำลังคิดหาวิธีช่วยแอนเดียสเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากห้องใต้ดิน พวกเขาเลยลองเดินมาสำรวจดู ก็เจออุปกรณ์ผ่าตัดเปื้อนเลือดตกอยู่ที่พื้น และที่พื้นก็ยังมีคราบเลือดเปื้อนด้วย ส่วนแอนเดียสถูกหมอมัดมือติดไว้ที่เตียง ก็บังเอิญเห็นกระดาษแปลกๆวางอยู่เลยหยิบขึ้นมาดู ก็เห็นว่าเป็นแผนการผ่าตัดที่หมอโรคจิตตั้งใจจะผ่าตัดแยกเอาแขนขาของเขา แต่แอนเดียสยังไม่ทันได้ร้องโวยวายหมอโรคจิตก็รีบดมยาสลบเขาทันที
ما هنا يا رفاق؟ هناك شخص هنا. لا لا، ابتعد عني، ماذا تفعل؟ لا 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 لا، أرجوك أرجوك أرجوك.
ماذا بحق الجحيم؟ نحن فقط نولد ونجلب للنوم. لا لا.
ส่วนเพื่อนสนิทที่กำลังเดินสำรวจอยู่ในห้องใต้ดิน ก็บังเอิญเดินไปเจอเอกสารชื่อคนไข้ที่เคยถูกหมอโรคจิตผ่าตัดเอาอวัยวะ แล้วพอเห็นข้อความหลังชื่อว่าถูกกำจัดสำเร็จ พวกเขาก็ตกใจมาก แถมในกระดาษยังมีข้อความเขียนว่าต้องการแขนและขาด้วย ทั้งคู่พอเห็นแบบนั้นก็มั่นใจว่าที่หมอโรคจิตถ่ายรูปแขนขาของแอนเดียสคือต้องตั้งใจจะผ่าตัดเอาแขนกับขาแน่ๆ ทั้งคู่เลยไม่รอช้า รีบวิ่งกลับขึ้นไปช่วยแอนเดียสทันที แต่ระหว่างทางทั้งคู่กลับบังเอิญเดินไปเจอหมอโรคจิต และพอได้เห็นสภาพของหมอโรคจิตที่ตอนนี้มีเลือดเปื้อนเต็มตัว พวกเขาก็ตกใจมาก รีบวิ่งไปที่ห้องผ่าตัดตามหาแอนเดียสทันที แต่พอเข้าไปช่วยประตูห้องผ่าตัดดันล็อก แถมตอนนั้นหมอโรคจิตก็เดินสวนกลับมาพอดี ทั้งคู่เลยต้องแอบก่อน
يا جماعة، إنه مخيف جدا، انظروا إلى كل الدماء على وجهه. مرحبا، هل تسمع ذلك؟ إنه يدندن بأغنية.
معك دخان.
ماذا؟ ما خاطب هذا الرجل؟ انتظر، يا فتح الباب، يجب أن نتسلل خلفه.
لا، بالتأكيد لا.
يا رجل، إنه يدخل إلى هذه المنطقة الغريبة، يجب أن نوقفه.
และพอได้ยินเสียงหมอโรคจิตเปิดประตู ทั้งคู่ก็รีบพุ่งตัวเข้าไป
لا يمكنك فعل ذلك.
ล็อกหมอโรคจิตและรีบแก้มัดให้แอนเดียส
حسن.
يا، أخرج من هنا.
ซึ่งพวกเขาต่อสู้กับหมอโรคจิตไปได้สักพัก พอผลักหมอโรคจิตหลุดออกได้ ก็รีบพากันวิ่งหนีออกมาทันที
واو.
اذهب، اذهب،
آه.
اذهب، اذهب.
هيا، علينا الخروج من هنا.